<coughs> โอเคมาครับรถธรรมดาในที่สองศูนย์หนึ่งจากกรุงเทพไปทางพิษณุโลก <coughs> โอเค มา ก็วันนี้ทุกคนอยากจะบอกว่าทำไมรถเร็วหนึ่งศูนย์สองทำไมถึงต้องถอยหลังเข้าทางดีศาลาทางที่สามอ่า อย่าผมอย่าผมตอบให้ ก็คือว่ารถเร็วหนึ่งศูนย์สองดีด กองหนึ่งทับเจ็ดพิโลกใช่ไหมบังเอิญว่าผู้โดยสารงงว่าขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์สองนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับแสดงว่าเราดีดกองหนึ่งทับเจ็ดพิโลกนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเขาแบบเออสับเปลี่ยนขบวนรถหรืออะไรอ่ะผู้โดยสารอย่าอย่าไปกระโดดขึ้นขบวนรถเด็ดขาดเพราะว่าอันตรายต่อชีวิตต่อชีวิต ผู้โดยสารได้นะครับอ่าเวลาเขาสับเปลี่ยนหรือต่อเปลี่ยนหัวรถจักรอะไรอะทั้งสิ้นนะอย่าเพิ่งกระโดดขึ้นรถ นะครับ รอให้รถจอดอยู่ซาซา ซาลาทางที่สามก่อนนะครับอ่า มา รถจากพีฮิสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ที่จริงมีคนบอกว่าอันต้อมสี่สี่สองหนึ่งแปดใช่ไหมแต่เสีย โอ้ร้อน
เอาเบียร์
อ่าว่าหนักด้วย
หินหนัก
พี่อ๋อสวัสดี ฮะ
ช้าอะไร
สายสาม
ช้าสาม
โอเค
หินหนักใช่ไหม
หนักมากเลย
พี่ออกพี่ออกดูแฟนผมด้วยนะไปเที่ยวพี่โลก
อะไรนะ
ไปเที่ยวพี่โลก
พิโลกเหรอ
เออดูแฟนผมด้วย
เป็นอะไรวะ
แฟนผมไง
หินดัง อันนี้
ไปเที่ยวพี่โลกมาเพิ่งกลับร้อยสอง
เดี๋ยว
เออ โอเคแล้วมาคำรถธรรมดาในที่สองศูนย์หนึ่งครับอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าโอเค